โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับผมอ๋อขอปรับเสียงปิดแป๊บนึงนะให้เบาๆหน่อยนะครับผมก็ สวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับผมมิสเตอร์โรสเมตอนกันอีกรอบนะครับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็คราวนี้จะมา cast เกม Five Nights at Freddy นะ ก็ไม่ได้ทำเป็น part ไม่ได้ทำแบบเป็นตอนๆเป็น part ๆนะ จะทำเหมือนแบบที่แบบตอนเดียวนะ แบบที่ผมเคยทำภาคสองไปนะ ก็เห็นเขาบอกว่าภาคเนี้ยมันน่ากลัวมากแบบมันยังไงมีความน่ากลัวมากขึ้นนะ แบบ ไอตัวพวก ไอพวกตัวผีอะไรพวกเนี้ยมันจะมาแบบช่วงเวลาเราเผลอนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะทำให้ผมตกใจได้สักแค่ไหนนะ ผมอะเป็นคนจิตแข็งแต่แบบผมจะตกผมก็เป็นคนตกใจง่ายนะ แต่แบบนอกจากถ้าเกิดเผลอจริงๆนะผมถึงจะผมถึงจะตกใจนะ แต่ถ้าเกิดแบบถ้าเกิดมีสติอะคือผมจะไม่ผมจะไม่ตกใจนะ ก็นั่นแหละ ผมไม่ค่อยกลัวนะแล้วนะเกมเนี้ยก็อาจจะแค่แบบตกใจนิดหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ยถากรรมนะ ก็ เข้าไปเล่น new game เลยแล้วกัน นะ คืนที่หนึ่งนะ ซึ่งเกมเนี้ยผมเพิ่งไปโหลดมา ผมไปเล่นมารอบหนึ่งเกมเหมือนมันค้างๆยังไงไม่รู้นะ ต้องขออภัย อาจจะเป็นเพราะบั๊กหรือเปล่านะ โอเคฮะแค่ฉายไปฉายไปแค่นั้นก็พอแล้วใช่ไหม อ้าว มันก็เหมือนจะไม่มีตัวหาอะไรมาหรอกนะ อืม ก็ถือว่าโอเคฮะ ตรงนี้ก็จะมีหุ่นยนต์สีม่วง หุ่นยนต์อาเบะ แล้วก็ของเล่นเด็กปัญญาอ่อน เสียงเฮียอะไรวะเนี่ย อ่ะ หันเรามาข้างหลัง หันไปข้างหลัง ก็จะเจอ เอ่อ ไหนวะ เฟดดี้ ที่เป็นตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งนะ หันไปอย่างนี้ก็ไม่มีอะไร อ่ะ เดินไปดู อ่ะ ก็ไม่มีอะไร ก็มีแต่ห้อง ห้องโถงเฉยๆ โคสดอร์ เดินกลับไป อ่ะ ลองคลิกเข้าไปดู flashlight ก็ไม่มีตัวอะไร สถานการณ์ยังปกติอยู่ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้ผม แต่ว่าตอนที่ผม cast เนี่ย ตอน ตอนนี้ผม cast ประมาณสองทุ่ม สองสามทุ่มนะ ก็มืดมืดมืดอยู่แล้วล่ะ ที่จริงก็อยากจะเปิด facecam นะ แต่ว่าแบบเหมือน เดี๋ยวผมกลัวมันจะเหมือนอีกครั้งที่แล้วที่ผมเคย cast ภาคสองไปแล้วแบบภาพกับเสียงมาไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ย ผมขี้เกียจทำอย่างนั้นนะ ผมเลยเออ ผมไม่เอาดีกว่า อันนี้เป็นแค่คลิปธรรมดานะ คลิปพิเศษเฉยๆ คลิปทำมั่วๆเล่นๆฮะ ส่วน Minecraft เดี๋ยวรอก่อน มันไม่ค่อย มัน มันยังไม่ค่อยมีอารมณ์ที่อยากจะเล่นสักเท่าไหร่นะ เกมนั้น ก็ ดูก่อนละกัน มีตัวไม่มี มันก็ปกสถานการณ์ปกติ ไม่เห็นน่ากลัว ตรงเนี้ย ก็ไม่มีตัวอะไร ผมไม่รู้นะว่าคืนแรกผมจะผ่านหรือเปล่านะ เพราะเกมนี้ผมไม่เก่งอยู่แล้ว ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วเกมนี้ ไม่ได้เล่นบ่อยๆเลยนะ โหลดมาแต่ว่าไม่ ไม่ ไม่เคยจะได้เล่นเลยอะ เออ ก็ไม่มี อ่า โอเค พูดถึงมันน่าจะให้ปิด ไฟฉายได้นะ ไอ้พวกหานี้จะได้มองไม่เห็น นะ เออ สบายแล้วตีสองแล้วนะ อืม มันก็มองไม่ค่อยจะมีอะไรสักเท่าไหร่นะ ก็ไม่มีอะไร เอ้ยเหมือนกูได้ยินเสียงประตู ก็ไม่มีอะไรนี่อ่ะ มันน่ากลัวไหนวะ ผมจะขอเดินเล่นๆในบ้านแล้วกัน ก็ไม่มีอะไร อ่ะ ดูไปข้างหลัง ก็สถานการณ์ปกติ โอเค ต้องรอมันไอพวกเนี้ยมันจะมาประมาณตีสามมั้ง ไม่แน่ใจนะ ผมไปอ่านมา เห็นก็บอกมันจะมาประมาณตีสาม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาตอนไหน Double tap here to run to the door ปิดประตูได้ไหม เอ้ยได้ยินเสียงหมา หมาบ้านไหนมันเห่า อืม ก็อันนี้เขาเปลี่ยนสถานที่ใหม่นะ ไม่ใช่ร้านพิซซ่าแล้วนะ อันนี้เป็นอ่าบ้านใครก็ไม่รู้นะ ไปอยู่ได้ไงก็ไม่รู้นะ เจ้าของบ้านไปไหนก็ไม่รู้นะ ต้องโทรไปหาเขา เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เหมือนกูเห็นตัวเหี้ยเดินผ่านไปแวบๆโอ้ยคิดว่ากูกลัวว่างั้น คิดว่ากูกลัว ไม่มีหาอะไร ดูดิว่าเกมนี้มันจะทำให้ผมตกใจมากแค่ไหน ก็ไม่มีหาอะไรนี่ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นตัวไอ้เฟดดี้มันตัวเล็กๆ มันทำหน้ากวนส้นตีนใส่ ก็ ไม่เห็นมีอะไรนี่ฮะ หันไปดูดี เปิดไม่มีหาอะไร ก็ไม่มีฮะ ปกติสถานการณ์ปกติฮะ ดูดิว่าผมจะรอดไปถึงตีห้าได้ไหม แค่เอาคืนแรกให้ผ่านก็พอละ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วเกมเนี้ย ผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะเล่นให้จบเกมถึงห้าคืน เพราะว่าผมไม่ได้ชอบเล่นเกมแบบนี้อยู่แล้วนะ ผมชอบเล่นเกมแบบพวกซอมบี้ฆ่าซอมบี้มากกว่าแบบพวก Resident Evil มากกว่านะ พวกนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ พวกนี้มันยังเด็กๆเกินไปนะ โอเค ตีสี่แล้วฮะ เราก็ยืนแบบปกติอย่างเงี้ย เนี่ยเกมมันน่าเบื่อนี้แหละ แต่สำหรับบางคนที่แบบ hardcore จะจัดก็จะแบบจะลุ้นกัน แต่สำหรับผมผมไม่ลุ้นนะ ผมไม่ค่อยชอบลุ้นนะเกมพวกเนี้ย ผมก็แค่นั่งรอชิวๆสบายๆฮะ ตัวห่าอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกัน มันต้องรอแบบเท่าไหร่อะตีห้าหรือหกโมงไม่รู้อะ ช่วงนั้นถึงจะมา เฮ้ย เมื่อกี้มาตัวสองตัวมากวนตีนนะ อ๋อ ถ้าเกิดมาสามตัวสงสัยมันคงจะมาแบ้ใส่หน้าหรือเปล่า เฮ้ย เมื่อกี้มันเห็นเลยว่า อ่ะ นี่คือสูตรโกงกษัตริย์ <laughs> มันก็ไม่เห็นน่ากลัวอะไรตรงไหนเนี่ย อืมแค่นั้นอะนี่ตีห้าน่ะ โอ้นี่ผมบอกเลยนะผมไม่ได้เป็นนอกรอบอะไรมาเลยนะคือเกมนี้ผมโหลดมาปุ๊บผม cast เลยนะผมไม่ได้แบบ จะอะไรมากมายนะผมไม่ค่อยแบบไม่ไม่ได้แบบ feeling อะไรขนาดนั้นอะเกมเนี้ยอ่ะเอ้ยแล้วทำไมไฟมันจะดับวะ แล้วมันปิดไอ้ไฟไฟยังไงอะ Touch here to turn around to or run back อ๋อถ้าเกิดไฟดับนี่คือไอตัวผีจะมาป่ะไม่แน่ใจนะผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไง อ่ะ แล้วไฟจะมืดอ๋อต้องรอหกโมงหรือเปล่า อ่ะหกโมงเร็วๆแล้วกันอ่ะกูอยากจะลองอยากอยากจะรอดคืนแรกดูก่อนว่ากูจะรอดไปได้ไหม อย่าเพิ่งมานะมึงกูแค่อยากจะลองดูว่าเกมนี้เป็นยังไงถ้ากูผ่านคืนแรกได้กูก็ลบทิ้งแล้วกูก็คงไม่เล่นหรอกเกมนี้นะ ผมไม่ได้ชอบเล่นแนวพวก horror เท่าไหร่นะ อ่าจะดับอีกแล้ว มันน่าจะมีบอกนาทีด้วยนะ เอ้ยอย่าดับดิ ไม่เห็นมีอะไรเลยก็เห็นไอเกมเนี้ยเห็น อ่ะ เออผ่านนะคือเลขโอ้โหเมฟสัสๆอะไรวะเนี่ยผ่านแล้วเหรอเนี่ย Fun wish plus trap อ่ะผ่านแล้วฮะ อะไรวะเนี่ย ถือว่าผ่านแล้วโอ้โห มันจะง่ายเลยขนาดนั้นน่ะอ่ะโอ้โหแม่งคืนแรกมันยังง่ายๆมั้ง เล่นแบบ demo ก่อน ขี้เกียจไปซื้อมาโหลดซื้อมาไปโหลดเล่นห้าคืนผ่านก็เท่านั้นอะ อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่มันเอ่ออะไรอะให้ทำอะไรอะ อ๋อเดี๋ยวมันจะมีตัวห่ามานั่งบนโต๊ะป่ะเออเออเข้าใจเข้าใจ อันแน่วิ่งวิ่งเหรอวิ่งเหรอ อาจจะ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 เออจะเออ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  นี่ถ่ายรูป <laughs> เกมนี้แม่งเกมจริงๆอะ อะไรอะแล้วนี่มันนับเวลาถอยหลังเหรอ เมื่อกี้เห็นมันมาแว่วๆนะ อันแน่ อ่ะไม่ชไม่ขอฉายไฟดีกว่าอ่ะ ดูดีว่ามึงจะมากวนส้นตีนกูไหม นั่นแน่อันแน่อันแน่ <laughs> สามสิบสามมันนับวิเหรออันแน่ ไม่กล้าเปิดว่ะเดี๋ยวกลัวแม่งกระโดดเข้ามาใส่หน้า นี่ถ้าเป็นเล่นแบบสามมิติแบบออกมาจากหน้าจอนี่คงจะโดนมันแดกหน้าอ่ะหายไปละ นี่มันคืออะไรครับด่านด่านเสริมหรือยังไงมันไม่ใช่คืนสองนะ มันอาจจะเป็นภาพโหลดเวลาแบบไอ้นี่หรือเปล่า สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ too bad อ่ะอะไรวะ อ๋อ night สองอะอะไรนี่ผมงงนะอ๋อแต่ว่ามันมา night สองก็ถือว่าโอเคแล้วฮะ เอะอะไรวะของมันว่า too bad มันยังงงอยู่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้บ่อยๆผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะ โอเคมาที่คืนที่สองดูดิว่าจะรอดไปได้หรือเปล่านี่ถ้ารอดได้แบบไม่รู้อีโนอีนี่อะไรเลยนี่แบบมันโคตรเทพอะ <laughs> บอกผมสาบานเลยนะสามนิ้วเลยว่าไม่ได้ไปนอกรอบอะไรมาเลยนะ ก็ผมก็เล่นแบบตามที่ตามภาษาคนไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ก็นี้ผมกลับมาจากเล่นกีฬาเรียบร้อยแล้วก็เออกลับมาแค่สักหน่อยพอดีมีมีเวลานะ ตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วนะ อืมมีอะไรไหมเนี่ยไม่มีอะไรเลย ไปข้างหลัง เอ้ยเฮ้ย ถ้าเกิดคืนสองเหมือนมันจะมาเร็วขึ้นมั้งไม่แน่ใจนะ ก็ นั่นแหละก็คอยติดตามด้วยอ้าวแล้วทำไมไฟฉายมันจะดับ อ๋ออะไร ไฟฉายดับมาซะงั้นอ้าวอะไร game over อะไรโอ้ แม่งประสาทกับเกมนี้ว่ะ ไฟฉายดับปุ๊บเดี๋ยวกูใส่ถ่านให้ไปซื้อถ่านมาสองก้อนสี่ก้อนมาโอ้อะไรของมันวะ โอ้อ่ะลองมา continue ฮะคืนสองโอเคเอามาอีกทีนึง เมื่อกี้คือผมไม่ตกใจจริงๆนะเพราะว่าแบบยังไงอะ ผมแบบ ยืนผมไม่ได้แบบไปหันไปมองข้างหลังแบบผมไม่ได้เผลออะเออมันเลยไม่ตกใจนะ เออประหลาดเกมนี่ฮะ มึงไม่มีถ่านให้กูใส่เหรอ ดูก็แค่นี้อ๋ออันนี้คืออยู่คืนสองใช่ไหม แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะเกมเนี้ยผมไม่ได้แบบจะรอดทั้งห้าคืนหรอกนะผมรอดแค่คืนเดียวผมก็โอเคแล้ว เพราะว่าเกมนี้ผมไม่ได้แบบคลั่งไคล้อะไรมากก็แค่เล่นแบบแก้เบื่อเท่านั้นเอง ให้เล่นตีสามให้เล่นตีสี่ผมก็ผมก็เท่านั้นอะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เนี่ย อ่ะกูหันไปมองข้างหลังอ่ะ อันแหน่ อ่ะเป็นยังไงอ่ะ อ๋อถ้าเกิดหันไปมองข้างหลังมันจะเหมือนการปิดไฟหรือเปล่า เฮ้ยไอ้เชี่ย ไอ้ควยมึงหันมึงกระเด็นหน้ามาหาพ่อมึงเหรอ เอ้ยเมื่อกี้ผมตกใจได้ไงวะไอ้ห่า อ๋อ โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกที่กู cast เกมนี้แล้วกูตกใจนะเนี่ยไอ้เชี่ยเอามาอีกทีฮะ ถ้าไม่รอดก็คือจบของอันนี้ไปก่อนละกันนะ <laughs> แม่งปิดไฟปุ๊บมาแว่ใส่หน้ากูโอ้โห อะไรวะเนี่ย อืมอ่ะ ใครจะว่าผมกล้าก็แล้วแต่คุณนะกูไม่กูไม่ได้ชอบเล่นเกมแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่ว่ากูป๊อตแต่กูเบื่อฮะ แม่งต้องมานั่งรอทำห่าอะไรก็ไม่ได้นะได้แต่ยืนฉายไปฉายไปวันๆ แล้วก็ไอผีพวกนี้ก็มาหลอก ไม่รู้นะเกมเนี้ยเวลา cast เวลา cast ถ้าเกิดจะ cast ให้แบบคนดูเยอะๆแบบต้องตกใจอ่ะเออ ถ้าเกิดแบบไม่ตกใจคนดูมันจะไม่ค่อยสนใจนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะ ไม่รู้นะแต่เกมแต่ภาคเนี้ยเป็นภาคแรกที่ทำให้ผมตกใจเยอะมากที่สุดละนะ เอ๊ะจะดับ เฮ้ยเชี่ย สัตว์ มาหาพ่อเหรอไอสัตว์กูยังไม่ได้ปิดเอ่อไฟเลย อะไรเนี่ย game over อะโอ้ เอ้ยขอมาอีกทีได้ไหมวะติดใจว่าไอผีเฟดดี้มาเนี่ย เอ้ยแล้วขอถามหน่อยว่าทั้งเกมมีอยู่แค่นี้เหรอมีแค่ monster ตัวเดียวเหรอ เอ้ยร้องดิ ในสองอ่ะขออีกทีนะถ้าเกิดจบถ้าเกิดอันนี้ไม่ผ่านก็คือขอจบแค่ภาคนี้ไว้ก่อนละกันนะ ไม่รู้นะคงแต่ผมเล่นเกมพวกแบบนี้มาผมไม่เคยกรี๊ดเลยนะจริงๆ เกมหนังพงหนังผีแบบผมก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะไม่ค่อยแบบสะทกสะท้านสักเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเป็นคนจิตแข็งอยู่แล้วก็เออไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ เออแล้วทำยังไงมันถึงจะทำให้ไฟฉายมีแบตอ่ะเอ้ยไม่ใช่มีแบตมีไฟอ่ะ นี่แค่คืนสองมันยังยากเลยแล้วนับภาษาอะไรถึงจะไปถึงคืนห้าได้ถามไว้ดิ อ้าวฉายไปไม่มีหาอะไร ฉายไปข้างหน้า ผมว่าไอเกม Five Nights at Freddy's ปีหน้าก็คงจะภาคห้าออกอ่ะสงสัย อ๋อมันจะมาข้างหลังเราว่างั้น ผมชอบแบบหันไปข้างหลังแล้วเจอข้างหน้า แหม อันแน่อันแน่ <laughs> ไม่ต้องมาทำหรอก อืมฮึอืมฮึอืมฮึ ไม่เคยกรี๊ดเลยนั่นน่ะ นี่ขนาดไม่ได้แค่ตอนดึกๆนะทำไมกูตกใจได้ขนาดนี้วะ โอ้โอเคฮะ ดูไปเรื่อยๆอ่ะ อ่ะอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดับไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้สัตว์วะเว้ยอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ตกใจหมดเลยโอ้ ดีนะที่ผมไม่ได้เป็นโรคหัวใจนะเกมเนี้ยใครที่เป็นโรคหัวใจแนะนำว่าอย่าเล่นนะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันกับ Five Nights at Freddy's ภาคสี่นะก็ได้ก็เป็นครั้งแรกที่คนดูได้ยินเสียงกรี๊ดของเสียงกรี๊ดของผมนะเพราะว่าที่ผมเคย cast ภาคสองไปก็แบบยังไงอะ มันยังไงอะแบบเออโอ้ยขอพักแป๊บนึงตกใจเมื่อกี้โอ้ แม่งชอบมาทีเผยฮะ โอเคครับก็ของภาคภาคสี่ก็ขอไว้ประมาณเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะก็สำหรับใครอยากให้ผม cast เกมแนว horror horror อะไรอย่างนี้อีกก็ บอกกันมาในคอมเมนต์ได้ครับ ใครอยากได้ยินเสียงกรี๊ดเสียงตกใจของผมก็เออโอเคบอกมาได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะทำให้นะครับก็ ขอบคุณที่รับชมแล้วกันครับโอ้เหนื่อยโอเคครับขอบคุณที่รับชมครับ Subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ